เอารถมาเช็คสภาพนะครับ ปะยางเติมลม พร้อมที่จะขายใครสนใจก็มาดูได้เลย อันนี้ก็คือใต้เครื่องนะครับ ดูกันให้ชัดๆเลยครับ หนึ่งเพลาเครื่อง EH 700 175 175 แรงม้าครับ เครื่อง เฟืองท้าย รถหนึ่งเพลา วันนี้ยางรั่วหนึ่งล้อนำรถมาปะแล้วก็เติมลมรถใช้งานได้ปกติขึ้นแมคโครได้รถเกี่ยวข้าวได้ ท่อไอเสียทำเองแบบบ้านๆนะครับตามสไตล์ สปอตไลท์ไฟทุกอย่าง ใช้ ไฟติดทุกดวง ที่ปัดน้ำฝนยังใช้ได้ สุดๆครับ ที่ปัดน้ำฝนรุ่นใหม่ขยับข้างเดียว พื้นกระบะ ไฟท้ายติดทุกดวง ไฟท้ายที่บุบนั้นเป็นอุบัติเหตุจากการขนรถเกี่ยวไต่คูนะครับดินทรุด จึงทำให้บุบ เกิดจากสภาพการใช้งาน เจ้าของขายเองนะครับสนใจ inbox ติดต่อกันเข้ามาได้เลยทางเฟซ ไม่มีนายหน้ารถบ้าน ใช้งานได้ปกติ ถูกใจมาคุยราคากันได้ ต่อไปดูสภาพของบันไดนะครับ ที่จะกาง ให้ดู เป็นหางไฟฟ้า ใช้งานสภาพได้ปกติ ไม่มีปัญหา หางไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ